สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง มื้อนี้แม่ครัวมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่เช้าๆ ตีห้ากว่า มื้อนี้เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบสอง เมื่อคืนนี้แม่ครัวขอโทษขออภัยเด้อค่ะ หวยลาวหลุด <laughs> หวยลาวหลุดขาดจุดเลยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ อ่ะหลุดเท่ากับสู่ไม่ ได้เท่ากับ เอาต่อคือเก่าหั่นละได้บ่ได้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ แม่ครัวสิเอาตัวเลขแนวทางของ แม่ประจิต แม่ยโสลงไปแล้ว รอแม่ประจิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ว่าสิคุยกันกับแม่กุมภาวากินข้าวสวยแล้ว กินข้าวสวยแล้วเมื่อวานที่ว่าสิคุยกันกับแม่กุมภาวา สิเอาเลขวิ่งเงินล้านเพิ่นว่าสั่น ฝนมาเลิดเถิดเท่าพี่น้องเอ้ยจากว่าฝ่าว่าฝน จนคำมับได้แข่งฝนมาเมื่อวาน สี่โมงห้าโมงมาหอดบ้าน อันอันนั้นเปียกเบิดสมุดเปียกเบิด แข่งฝนมาตาหน้า เอ้า มื้อนี้ สิตามแม่กุมภาวาไหม สิตามแม่กุมภาวาไหมแต่ว่าตอนเช้านี้ สิมาคุยกันกับแม่ประจิตก่อนเนาะค่ะไปเบิ่งตัวเลขของแม่ประจิต ไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ มาเบิ่งตัวเลข แม่ประจิต ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแม่ประจิต กินกาแฟพี่น้อง เฮามาเบิ่ง
ห้าสามเจ็ด
<coughs> เมื่อวานนี้ แม่ครัวได้อ่านคอมเมนต์ เพิ่นขอ เอฟ ซี เสลิมสิบบนหน่วยบนว่าสั่น เมื่อวานนี้เพิ่นขอ อ่ะ เมื่อนี้แม่ครัวอาจจะได้ลงให้ แล้วก็ เอฟ ซี ขอกันเขามาว่าเส้นจอยสุราษฎร์ หลักหน่วยเพิ่นเข่าเทิงบนเทิงล่าง อ่ะเดี๋ยวแม่ครัวจะตาม แม่กุมภาวาเลขวิ่งเงินล้าน รอบนี้เพิ่นว่าสิมาจับที่เด็ดให้เฮา เพิ่นว่าสิเอาเงินล้าน เพิ่นว่าสิเอาเงินล้านจับเด่นบนล่างเข่าแปดเจ็ด เพิ่นว่า บาทที่นี่ เพิ่นว่าสิเอาหน่วยบน เพิ่นว่าสิเอาหน่วยบนนี่ มาจับใส่บนล่างให้เฮาเพิ่นสิบ่เอาสูตรไผสูตรมันว่าซั่นเพิ่นว่า นี่พี่น้อง อ่ะแต่ว่าล่างนี่เพิ่นสิให้เป็นล่างอยู่ เมื่อเมื่อวานนี่คุยกันว่าสิเอา หน่วยบน ไปจับเลข บนล่างเพิ่นว่าเข้ามาหลายงวดแล้วแม่ครัว อันแม่กุมภาวาบ่ได้สังเกตบานเพิ่นก็จะเอาบนล่างมาจับใส่สูตรเลขวิ่งเงินล้านเพิ่นว่า เอา รอติดตามกันเพิ่นว่าเข้ามาหลายงวดอันแม่ท่องศีลข่อยก็ลืมเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า เอา รอติดตามไปแต่ละอาจารย์เนาะ บาดนี้เฮามาเอาแม่ประจิตก่อนบาดนี้ เปียกเบิดหมู่บ้านนี่พี่น้องมาเอาพัดลมเปิดใส่แข้งฝนมาตาหน้า อดใจรอก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับอ่า ผู้รอ ตัวเลขที่ปรึกษา มีได้ค่ะพี่น้อง ใจอดใจรอจักหน่อย สำหรับรายชื่อผู้ อ่า เฮ็ดบุญ เนาะพี่น้องเนาะ รายชื่อผู้เฮ็ดบุญ อ่าสิ อ่าไปเฮ็ด ต่อไฟเข้า ศาลาปู แล้วก็ผู้ ว่าเอาไปปูกระเบื้องแน่ เอาไป เฮ็ดโน่นนี่นั่นแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวสิเว้าสู่ฟังว่า ผู้ใดแน่คุณนภาพรศรีหาบุญลีนี่ก็ห้าร้อยบาท คุณกาญจนา ศรีแสงนี่ก็ห้าร้อยบาทรัชนีกรบุตร บุตร มาตราบ่ฮีหยังนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะแม่ครัวก็อ่านบ่ออกแม่ครัวแห่งปึกจุนแม่พี่น้อง หนึ่งพัน บาทคุณกิติชาติร่วมบุญ คุณ กิตติชาติร่วมบุญ อ่ะหลอดไฟ แม่แหวนเทียม บุญศรีนี่ก็หลอดไฟคู่ละสามร้อยบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะฮอโชว์โดนกับบ่ได้ อ่ะไล่ซื้อ ก็อ่านให้เข้าๆเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่านให้ฟังอ่านไปเข้าๆ อ่ะ มาเบิ่งของ แม่ประจิต แม่ประจิต หลุดขาดเทียเดียวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ของแม่ประจิตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเทียนี่มานำกันเบิดสุโต มาสามโตเลยออดหลอด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้างวดหลุดงวดหนึ่ง แม่ประจิต ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ต่องวด เอาเลขเปลี่ยนตัวเดียวหนึ่งเด้ ห้าเจ็ดเก้างวดที่ผ่านมาเขาที่เก้า เขาทึ่งเก้าทึ่งเจ็ด รอบนี้ ห้าสามเจ็ด เอาตัวน้อยบ่พี่น้อง เอาแม่ครัวเฮ็ดเห็ดตัวนี้ไง แม่ประจิตมาแล้ว เก้างวดหลุดไปหนึ่งงวด เข้ามาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ห้าสามเจ็ด รอบนี้ห้าสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อของแม่ประจิตอ้าวผู้ใดเป็นแฟนคลับแม่ประจิต ติดตามกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดโศกหมานกะอ่ะดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับผู้โศกหมานกับแม่ประจิต เอาหลายๆมองเอาหลายๆบอลไปประกบกัน ผู้หนึงเป็นหลักสิบผู้หนึงเป็นหลักหน่วยอ่ะ น่าติดตามน่าส้มเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขแม่ประจิตห้าสามเจ็ดจะเดินต่อหรือไม่ ไปล่อบึงมือวันที่หนึ่งเดือนหกเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง เอาคลิปต่อไป จะเป็นเด่น บนล่าง แม่ครัว อ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับขอกันเข้ามาแม่ครัวลงให้แน่ ลงให้แน่ อ่ะ ได้เวลาได้จังหวะแล้วแม่ครัวก็สิลงคือเก่าล่ะพี่น้องแม่ครัวบ่กักไว้ดอกตัวเลขแฮงอยากหับไปให้พี่น้องถือ แต่ว่าเฮาสิจับรวบรวมถือบ่เท่านั้นล่ะเอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องอย่าลืมว่าเอาตัวเลข ของแม่ประจิตไปเปรียบเทียบเบิ่งกับของแม่ครัวเด้อว่าสิเป็นจังใดอ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋าสู้ขู่สู้คนนะคะพี่น้องเนาะ เอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ